ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การทดสอบเครื่องตัดหญ้า CMT นะครับ วันนี้เราจะเอาเครื่องตัดหญ้า CMT ขนาด1เมตร60นะครับมาใส่กับ Ford 6640 คันนี้ เรามาดูกันนะครับว่าการปั่นสับปะรดที่มีหญ้ารกขนาดนี้นะครับ เครื่องตัดหญ้า CMT จะสามารถปั่นได้ละเอียดขนาดไหน และ Ford 6640 คันนี้จะแรงได้ใจขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เอาละครับเรามาดูกันครับ ฟอร์ด 6640 ครับกับเครื่องตัดหญ้า CMT นี่งานหยาบเลยนะครับปั่นสับปะรดเลยนะทุกคน แหมเครื่องตัดหญ้าขนาดเมตร60นะครับ ของ CMT ติดตั้งบนฟอร์ด 6640 แม่ท่อดังกระหึ่มมากๆเลยครับ แม่ปั่นละเอียดนะทุกคน นี่ขนาดสับปะรดปนกับหญ้าข้อแข็งนะครับ โอ้ ดูนะปั่นละเอียดมากเลยครับ รอบจัดจ้านจริงๆดูนะ สับปะรดบวกกับหญ้ารกท่วมหัว เครื่องตัดหญ้า CMT ก็เอาอยู่ครับ แต่การปั่นสับปะรดนะครับมันก็ต้องมีเทคนิคด้วยนะ เราจะวิ่งเร็วเหมือนตัดสวนยางไม่ได้นะครับมันก็ต้องไปแบบประมาณนี้แหละทุกคนเพราะว่าสับปะรดมันค่อนข้างเหนียว สับปะรดนี่ปกติมันเหนียวเนาะ
เหนียว
ต้นมันเหนียวมากครับ
ใช่ครับ
อันนี้สับปะรดบวกหญ้าอีกโอ้หญ้าข้อแข็งอีก นี่ถือว่าปั่นได้ละเอียดไหมลุงประมาณนี้ละเอียดเนาะ
ละเอียดครับละเอียด
ลุงก็ปลูกสับปะรดมา ปลูกมาหลายแปลงแล้ว
ครับผม
นี่ครับ สับปะรดนะทุกคนเหนียวนะเนี่ย โอ้โหนี่ถ้าเกิดเครื่องตัดหญ้ารอบที่ไม่จัดจ้านจริงๆนี่เอาไม่อยู่นะครับปั่นไม่ได้นะ นี่ครับแล้วเครื่องตัดหญ้า CMT นะครับก็มีหลายขนาดนะทุกคนตั้งแต่ขนาด1เมตร20นะครับรถ30กว่าแรงนะเมตร40นะครับเมตร60ซึ่งตัวนี้นะครับเมตร60แล้วก็ขนาด2เมตรนะทุกคนก็คือรอบตัดเมตร80นะครับที่ผมใช้อยู่ นี่รถก็แรงเสียงท่อก็กระหึ่ม โอ้โหเสียงลั่นอย่างนี้เลยเนาะ6640นี่สุดยอดจริงๆ มาแรงไม่ตกเลยครับ แล้วแกปั่นเต็มหน้านะทุกคนดูนะเหยียบล่องต่อล่องนะไม่ได้ปั่นครึ่งเดียวนะครับ นี่ครับแต่ตะกี้ก็ต้องปรับหมดเลยนะ นี่ครับ เป็นไงบ้างพี่ เป็นไงบ้างพี่ว่าเครื่องตัดหญ้าเป็นไงบ้าง
ก็รอบก็ดี
เนาะปั่นละเอียดดีเนาะ รถแรงดีด้วยแหละ
<laughs> ปกติถ้าว่าปั่นเกียร์สามแล้วมันจะไม่แรงขึ้นแรง
ครับ ไอ้ปั่นสับปะรดมันก็ต้องมีเทคนิคนะพี่นะมันจะวิ่งให้เร็วเหมือนสวนยางปกติไม่ได้เนาะ
ขับรถเนี่ยมันหนาสุดแล้ว
แต่บางคนก็ปั่นไปทีละครึ่งนี่ของพี่เต็มหน้าเลยเนาะ
นี่ปั่นรอบเต็มเฟรมเลย
ใช่รถแรงพี่ <laughs> นี่ครับ โอ้ สุดยอดมากทุกคนเนี่ยครับเครื่องตัดหญ้า CMT นะครับขนาดเมตร60นะ นี่ครับผมไม่กล้าเข้าใกล้นะทุกคน ไปดูนะครับ ปั่นละเอียดมากเลย แหม่จัดจ้านจริงๆแหม่ขนาดสับปะรดบวกหญ้าข้อแข็งยังละเอียดขนาดนี้นะครับเราไม่ต้องถามเลยว่าถ้าเอาไปใช้ในสวนยางนี่จะเป็นยังไง ผมว่าจิ๊บๆไปเลยนะ ครับโครงสร้างที่แข็งแรงรอบเฟืองที่จัดนะครับแล้วก็การตัดที่ได้สมดุลแบบนี้นะทุกคนมันก็สามารถทำงานหนักๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แม่แต่ Ford 6640คันนี้สวยมากทุกคนรถสวยมากครับ เรียกได้ว่าตั้งคันเร่งมือไว้ยาวๆเลยครับ ไป นี่นะครับตัวแขนใส่สลักนะของ CMT ก็สามารถปรับได้หลากหลายรูเลยนะครับ แขนทั้งสองตัวเราสามารถเลื่อนเข้าออกได้นะครับเผื่อของบางคันยอยมันค้ำนะครับแขนกลางไม่ถึงก็สามารถปรับได้เลยครับ แล้วก็ตัวเพลานะครับก็นำเข้ามาจากประเทศอิตาลีเลยนะ ส่วนแขนกลางทุกคนจะเห็นแขนกลางนะครับ มันจะมีเหล็กเสียบอยู่ตรงกลางให้เราเอาเหล็กตรงนั้นออกนะถ้าเราไม่เอาออกนะครับมันจะไม่ให้ตัวแต่ถ้าเราเอาออกนะเห็นไหมมันจะให้ตัวนะครับ มันจะทำให้เราแบบตัดง่ายกว่า มาแรงได้ใจ สุดยอด ดูกันเพลินๆครับ นี่นะครับความรกนะครับ นี่คือความรกนะครับ สับปะรดบวกหญ้าข้อแข็งที่สูงท่วมหัวครับ รถไม่แรงจริงตู้ตัดหญ้าไม่ดีจริงทำไม่ได้นะครับงานแบบนี้ ละเอียดจริงๆเลยครับปั่นละเอียดมาก เกินคาดนะผมว่าตอนแรกตู้มันต้องสะท้านบ้างแหละตึ้ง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 อ่ะ แต่ไม่เลยนะทุกคนนะ มาเปลี่ยนลาบเป็นหน้ากองเลยทุกคน นี่แหละครับคุณภาพที่อยากบอกต่อครับเครื่องตัดหญ้า CMT ครับ มีตั้งแต่ขนาดเมตร20นะครับถึง2เมตรให้เราได้เลือกใช้ให้เหมาะกับแรงม้าเลยนะครับ นะครับ CMT 70 ปีเคียงคู่เกษตรกรไทยจริงๆครับ นี่ครับเซียนล่าเป็นหน้ากลองเลยครับ จากลกแบบนี้นะครับตอนนี้กลายเป็นเซียนเรียบเนียน แหมสุดยอดจริงๆ เป็นไงบ้างพี่มันรู้สึกหนักรถไหมหรือยังไงเครื่องตัดหญ้า CMT เป็นไงบ้างเครื่องตัดหญ้า CMT มันตัดแล้วรู้สึกหนักรถหรือว่าเป็นไงบ้าง
มันก็ รอบมันดีนะมันแหลกดิ
รอบมันจัดนะพี่นะครับ
ครับมันละเอียดดิ
ใช่นี่ ละเอียดหมดเลยนะทุกคนดูนี่สับปะรดนะขนาดรกท่วมหัวนะตอนนี้ แค่นี้เลยบวกกับรถ6640แหม่ได้ทั้งกำลังแรงม้าของรถแล้วก็เครื่องตัดหญ้าที่มีประสิทธิภาพทุกคน
ปกตินะถ้ามันหนาขนาดนี้มันจะตีออกมาเป็นต้นเลยครับรถอ่ะมันไม่แหลกเลย
อันนี้แหลกเลยใช่ไหม
นี่
อ๋อถ้าเกิดว่ารอบมันไม่จัดจริงมันจะตีเป็นต้นเลยมันจะไม่แหลกแบบนี้อ๋อ
ใช่ ไอ้นี่ผมปั้นเต็มเฟรมเลยนะไม่ได้กินทีละครึ่งนะจริงๆแล้วเขา
ใช่ใช่
ปกติเขาจะครึ่ง
ค่อม
ทุกทีที่เราเห็นอ่ะจะปั่นทีละครึ่ง
เขาจะคว่ำแค่ครึ่งหนึ่งก่อน
ครับ
แต่ของพี่คือเต็มอัลบั้มเลย
ก็ลองแล้ว
โอ้โหอันนี้เต็มคาราเบลเลยนะ
คาราเบลเลย
เต็มที่เลย
ไอ้ยะ หมดเลย
สุดๆเลย แต่พี่ยกหน่อยผมอยากดูข้างใต้ว่ามันเป็นยังไง นี่นะครับ นี่นะครับคานของ CMT ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนแล้วก็ใบมีดก็เป็นใบมีดของ CMT เลยนะครับ เป็นใบมีดที่
ให้โอมถ่ายก่อน
ตรงแต่ว่าโค้งลงข้างล่างเอ้ยมันฟันดินดีนะแบบเนี้ยเพราะว่ามันขุดเลยมันตัดเลยไงองศาใบมีดมันบิดลง
อ่ะ
ไอเนี่ยยิ่งใช้ยิ่งคมแน่นอนเพราะว่ามันปักดิน
ได้
ครับใบมีดส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็คือมันจะตรงแต่ว่ามันจะเป็นคอโค้งแต่ตรงแต่นี่ของเขาบิดเลยนะ เนี่ยครับ ใช่ใช่ โอ้
อันนี้ใบพิเศษเฉพาะ CMT นะ
โครงสร้างนะครับ แข็งแรงมากแล้วดูนี่ขนาดเรือทุกคน ตอนนี้ก็เพิ่มเป็น4นิ้วแล้วนะครับจากรอบก่อนเป็น3นิ้วผมบอกว่าขออยากได้สัก4 ถึง 5 นิ้วนะครับเพราะว่าพอดินเปียกแล้วมันจม
อันนี้หนาขึ้น
จัดให้
แล้วนี่เขาปรับให้หนาขึ้น
หนากว้าง
หนาและกว้าง
นี่ครับมีรูปรับได้แบบเป็นรูสไลด์นะครับ นี่ตรงนี้สามารถปรับได้แขนสามารถปรับได้ถ้าเกิดยอยค้ำก็เลื่อนลงมาอีกนะครับส่วนตรงนี้ปรับได้อิสระเวลาตัดให้เอาน็อตตรงกลางออกนะครับแล้วก็มีชุด slipper clutch ชุดยอยรู้สึกว่าจะมาจากประเทศอิตาลี
ใช้เป็นอิตาลีครับบาเดอรี่ครับอิตาลี
รอบเฟืองก็จัดจ้านนะครับเนี่ย
ตัวล็อกสลักเป็นแบบกด
ตัวล็อกสลักเป็นแบบกด
เป็น gripper เป็นคอมกด ง่าย ง่ายกว่าแบบบีบ
ใช่ง่ายกว่า เนี่ยผมก็ใช้อยู่หลายคนที่ถามว่ามีขนาดเมตร60หรือเปล่าเนี่ยครับเราเอามาโชว์ให้ดูเลยมาตัดให้ดูกันเลยครับแล้วก็ลองงานโหดๆจริงๆนะ
อันนี้อะไรเนี่ย
น่าจะหิน นะครับก็มีตั้งแต่ขนาด1เมตร20นะครับเมตร40เมตร60แล้วก็รอบตัดเมตร80ซึ่งตู้ใหญ่ที่ผมใช้อยู่นะครับก็หาซื้อได้ตามร้านผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศ
CMT ทั่วประเทศครับ ไทยไทยแทรกเตอร์ก็มีนะ
ของที่ไทยไทยแทรกเตอร์ก็มี
ขายไปแล้วตอนนี้ขายไปแล้ว3เครื่อง อันนี้ขายไปแล้ว3เครื่องเพิ่งลงมาไม่ถึงเดือน
ขายดิบขายดี
เพราะว่ามันตอบโจทย์กับเกษตรกรทางนี้ทางใต้ด้วยทางนี้ด้วยทางประจวบด้วยผมอยากให้ทุกท่านได้ลองดูว่ามันใช้ดีกันจริงๆมัน
ใช่
รอบจัดกว่า
ใช่
เอาใช้คำนี้ใช้คำว่ารอบจัดกว่าเหมือนที่พี่เขาบอกที่บอกว่าเมื่อก่อนมันจะตัดแล้วมันเป็นต้นอย่างเงี้ย
รอบจัด
มันจะเป็นต้นอย่างเงี้ย
ถ้ามันไม่คมมันจะเป็นต้นถ้ารอบมันไม่จัด
มันเป็นต้นอย่างเงี้ยแต่ดูส่วนใหญ่มันแหลกเลย
แหลกละเอียดเลย ใช่ เหมือนอาหารหมูเลยแหลก โอเคครับทุกคนและนี่แหละครับคือการทดสอบเครื่องตัดหญ้า CMT ขนาดเมตร60นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ CMT ชลบุรีเมืองทองนะครับใครสนใจก็ ทักไปที่เพจ CMT ก็ได้แล้วก็ถามว่าตัวแทนจำหน่ายเครื่องตัดหญ้าที่ใกล้จังหวัดที่เราอยู่ที่ไหนนะครับก็ไปหาซื้อกันได้นะครับโอเคทุกคนมันมากๆครับคลิปนี้แล้วถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ